เราอะถ้าพยายามและทุ่มเทกับมันมากพอ มันเป็นไปได้นะ จุดที่เราอยากจะไปอะ ถ้าเราถ้าเราพยายามมากพอ มันเป็นไปได้ที่เราจะไปถึงถึงสิ่งนั้นนะ มันเกิดขึ้นได้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับผมเบส Engytalk นะครับผม
สวัสดีครับผมสามนะครับเป็นที่ท็อป
ครับผมว่าสำหรับวันนี้เราจะมาอ่ารีวิวบวกกับ spoil ภาพยนตร์เรื่อง The Man Who Knew Infinity หรือว่าอัจฉริยะที่โลกไม่รักนะครับ เป็นภาพยนตร์ออกมาประมาณปี สองพันสิบห้า ครับ ก็เรื่องย่อของภาพยนตร์เรื่องนี้ครับก็จะเป็นการเล่าชีวประวัติสร้างจากเรื่องจริงนะครับก็จากชีวประวัติของรามานุจันผู้เป็นอัจฉริยภาพทางคณิตศาสตร์คนอินเดีย ที่เกิดในยุคสมัยที่อินเดียยังเป็นอาณานิคมส่วนหนึ่งของอังกฤษ แล้วเรื่องราวของเขาจะพลิกผันยังไง ความเป็นอัจฉริยะของเขาจะ สร้างการเปลี่ยนแปลงสิ่งใดให้กับโลกนี้บ้างผมว่าเราเข้าไปรับชมและรับฟังร่วมกันดีกว่า ส่วนเรื่องนี้มันจะมี spoil อยู่นะครับเพราะผมก็ถ้าเพื่อให้มีอรรถรสที่ดียิ่งขึ้นผมแนะนำให้ทุกคนลองไปดูตัวเต็มมาก่อนนะครับแล้วค่อยมาฟังรีวิวบวก spoil ของพวกเราเพื่อเติมเต็มในบางในหลายๆจุดที่เรามองว่ามันแตกต่างหรือยังไงเพิ่มอรรถรสในการดูหนังให้มันดียิ่งขึ้นครับผม ครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาแล้วก็เริ่มกันเลยดีกว่าครับ ก็ขอเริ่มเรื่องเลยนะครับในฉากแรกของหนังเรื่องนี้นะครับก็จะเริ่มมาอธิบายประวัติคร่าวๆของทางพระเอกของหนังเรื่องนี้นะครับก็คือรามานุจันโดยสตาร์ทที่รามานุจันโตเป็นหนุ่มแล้วแล้วก็กำลังออกหางาน หลากหลายหลากหลายบริษัทปฏิเสธงานเขาเนื่องด้วยเหตุผลข้อเดียวคือเขาไม่มีวุฒิการศึกษาทำให้เขาต้องพยายามอย่างหนักเพื่อให้ได้งานมาทำเนื่องจากระหว่างหางานก็ต้องแบบไปพัก feel คล้ายๆอยากบอกว่าสลัมแต่ว่าแบบก็ feel เหมือนคล้ายๆแบบเป็นลานที่คนหางานเขามานอนรวมกันไม่ใช่โรงแรมไม่ใช่ที่พักที่ที่ควรจะเป็นไม่ได้มีพื้นที่ส่วนตัวอ่าไม่ได้อยู่กับเมียไม่ได้อยู่กับแม่ หลังจากที่เขาได้รับงานที่บริษัทที่ทำด้านโยธานะครับเป็น service ก็บริษัทนี้เคยมีประวัติทำสะพานให้พื้นที่แถบนั้นก็มีชื่อเสียงมานานมีอายุมาหลายสิบปี ทางหัวหน้างานของเขาอ่ะก็ได้เสนอให้ย้ายมาอยู่ด้วยกันใกล้ๆที่ทำงานโดยเชิญเมียกับเชิญแม่มาอยู่ด้วย ตอนนี้ ความฉายแววเขาได้ฉายแววความเป็นอัจฉริยภาพด้านคณิตศาสตร์อยู่ตลอดเวลาจนหัวหน้างานของเขาอ่ะสังเกตเห็นถึงความอัจฉริยภาพของเขาด้านนี้แล้วเขาก็ไม่อยากให้ ความสามารถเนี้ยจบแค่ที่นี่แค่ที่อินเดียอยากให้โลกได้รู้ว่าอินเดียก็มีคนที่เก่งมีคนที่ฉลาดอยู่อ่านี่ขอเพิ่มอีกนิดนึงครับในยุคสมัยของอ่าคุณรามานุจันเนี่ย ยุคสมัยนั้นอ่ะอินเดียเป็นอาณานิคมของอังกฤษ โดยปีที่รามานุจันเกิดประมาณปีหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด ตายประมาณปีหนึ่งพันเก้าร้อย ยี่สิบกว่าๆซึ่งช่วงกับเวลาเนี้ยคือกับเวลาที่อินเดียยังเป็นอาณานิคมของอังกฤษอยู่ทำให้ มันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะยากมากที่เจ้าอาณานิคมจะยอมรับใครบางคนจากในอาณานิคมของตัวเอง ให้มาทำอะไรบางอย่างที่ทัดเทียมหรือใกล้เคียงกันมันก็เลยเป็นแรงบันดาลใจหรือว่าอาจจะเป็นสิ่งที่อยู่ในใจของของหัวหน้างานของเขาที่อยากให้ โลกได้รับรู้ว่าที่นี่ก็มีคนที่เป็นอัจฉริยภาพอยู่นะเขาก็ทำสิ่งที่เจ้าอาณานิคมทำได้ใกล้เคียงกันไม่ได้แพ้ไปกว่ากันเขาก็พยายามที่จะผลักดันเรื่องนี้โดยเขาก็พยายามที่จะเขียนจดหมาย ที่จะอธิบายประวัติอธิบายชีวิตอธิบายความรู้ความสามารถของรามานุจันให้กับมหาลัยต่างๆในอังกฤษ ได้รับรู้จากที่เขาได้ส่งจดหมายไปหลายที่โดยได้รับการรับรองจากหัวหน้าเขาแล้วก็รวมถึงเจ้าของบริษัทที่เขาทำงานอยู่ด้วยทำให้ไปเตะตากับ professor คนหนึ่งของเคมบริดจ์ด้วย ทฤษฎีที่เขาส่งไปให้ มันเกือบจะไปล้างทฤษฎีเก่าที่มีในยุคนั้นแทบจะทั้งสิ้น แล้วมันเป็นแนวคิดที่ใหม่มาก แม้ว่าจะไม่ได้รับการพิสูจน์แต่มันก็เป็นที่น่าสนใจในหมู่นักคณิตศาสตร์ของเคมบริดจ์เป็นอย่างมากทำให้ไปเตะตา professor Hardy แล้วในตอนแรกที่ professor Hardy ได้อ่านจดหมายเนี่ยเขาแทบไม่เชื่อเลยว่ามันใช่เหรอคนที่ไม่มีการศึกษาใดๆแล้วมาจากประเทศที่เป็นอาณานิคมของตัวเอง มาในเขตภาคใต้ซึ่งเป็นเขตที่แทบจะไม่มีคนที่มีความรู้อยู่ในตรงนั้นเลย แล้วเขาทำสิ่งนี้ได้ จนขนาดคิดว่าเพื่อนเขาเขียนมาหลอกหรือเปล่าแม้แม้หลังจากนั้นจะได้รับการพิสูจน์ว่าจริงๆมันคือความจริงของจดหมายเนี่ยเขาจึงได้เชิญให้คุณรามานุจันทร์เข้ามาเจอเพื่อมาทำงานร่วมกันที่เคมบริดจ์แล้วก็ตัดมาฉากที่เขาต้องมาลาครอบครัว โดยในวัฒนธรรมของทางอินเดียในความเชื่อ มันขัดจากหลักความเชื่อของทางคนอินเดียในในแถบพื้นที่นั้น คือเขาแบบไม่อยากให้ออกไปนอกพื้นที่หรือข้ามน้ำข้ามทะเลไป ไม่ว่าจะด้วยหลักการหรือเหตุผลความเชื่อใดๆมันทำให้เป็นสิ่งที่รามานุจันเนี่ยต้องคิดและพิจารณาเพื่อจะตัดสินใจครั้งนี้เป็นเหมือนแก็บครั้งหนึ่งในชีวิตที่เป็นการตัดสินใจครั้งยิ่งใหญ่สุดท้ายเขาก็ตัดสินใจที่จะไปนะครับไปไปที่อังกฤษไปที่เคมบริดจ์ไปเพื่อจะไปตีพิมพ์ไปเผยแพร่สิ่งที่เขารู้เพื่อให้โลกได้รับรู้ว่าเออคนอินเดียเขาก็มีสิ่งนี้ แล้วแล้วฉากก็ตัดไปที่การเดินทาง ที่เขาจะเดินทางไปที่อินเดียเออเขาจะเดินทางจากอินเดียไปที่อังกฤษด้วยระยะทางกว่า หกพัน ไมล์ครับผมมีไอเดียอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
เอ่อต้องต้องต้องพูดว่าต้องพูดว่าเสเสมียนเสมียนคนเดิมที่รับพระเอกเข้ามาทำงานน่ะที่ที่ไปเสนอกับนายอังกฤษเนี่ยน่าจะมีความรู้เรื่องคณิตประมาณนึงเพราะว่าดูจากที่เขาเขาก็มีความเข้าใจในสูตรแต่ว่ายังไงก็ไม่มีทางลึกเท่ากับตัวพระเอกอยู่แล้วเสมียนนี่ถือว่ามองมองขาดมากนะว่าคือถ้าถ้าเทียบในหนังนี่คือคือคนที่ทำให้เส้นทางนี้มันเดินต่อก็คือเสมียนเลย
อือฮึ
ไหนไหนจะเป็นเรื่องการนำพระเอกมาหางานก่อนโอเคเพื่อจะหล่อเลี้ยงชีวิตนะตอนนี้ไหนจะเป็นเรื่องส่งไปรษณีย์ไปที่จุดต่างๆอ่ามหาวิทยาลัยต่างๆที่ที่อยู่นอกประเทศนะเพื่อให้เพื่อให้เห็นถึงความสามารถของของของตัวพระเอกเองแล้วก็แบบเอาเอาความรู้ไปใช้ต่องั้นมันมันไม่มีทางมีใครพบคนที่เห็นคณิตศาสตร์ประมาณนึงมาเห็นคนที่เก่งขนาดนี้แล้วอยากผลักดันต่อในมุมมองของทั้งคนที่ชอบตัวเลขคณิตศาสตร์ในมุมมองของทั้งประเทศที่เป็นอยู่ในอาณานิคมใช่ไหม
อืม
อ่าที่ที่จะแบบเหมือนมันมันมันมีความปลดแอกตัวเองเล็กๆที่อยากจะแบบนำคนของตัวเองส่งไปให้ขึ้นไปให้ใกล้เคียงกับประเทศของแบบอะไรผู้นำอ่ะผู้ปกครอง
ใช่นะนิคม ครับก็เดี๋ยวสรุปประวัติย่อๆคร่าวๆคือตัวตัวในเรื่องอ่ะไม่ไม่ได้เล่าก่อนหน้าว่าเขาเป็นมายังไงเดี๋ยวผมจะเติมเต็มส่วนตรงนั้นไว้แล้วก็อ่าผลักดันในเรื่องต่อก็ประวัติคร่าวๆนะครับโดยคุณรามานุจันเนี่ยเกิดในปีหนึ่งแปดแปดเจ็ดนะครับธันยี่สิบสองธันวาเขาเกิดมาในครอบครัวที่ค่อนข้างจะยากจนไม่ได้มีจุดโดดเด่นอะไรพ่อแม่ก็ไม่ได้แบบร่ำรวยหรือมั่งมีอะไรแต่ว่ามันเป็นปาฏิหาริย์ที่เขาเกิดมาแล้วเป็นอัจฉริยภาพโดยฉายแววตั้งแต่ยังเด็กทำให้ไปเข้าตากับหลายๆคนจนรัฐบาลอ่ะมอบทุนให้ได้ไปศึกษาในมหาลัยของรัฐบาลที่เกี่ยวข้องกับด้านนี้แต่ว่า ด้วยความที่เป็นอัจฉริยะแล้วมีความเป็นเนิร์ดแบบบางอย่างในตัวทำให้เขาไม่สนใจวิชวิชาอื่นเลยสนใจแค่คณิตศาสตร์อย่างเดียว ทำให้วิชาอื่นสอบตกหมดเลยได้แต่คณิตแล้วเลือกด้วยเลือกทำบางวิชาด้วยเลือกทำบางหัวข้อที่สนใจทำให้เขาเรียนไม่จบ มหาลัยแรกแล้วเขาก็ขอทุนไปหามหาลัยสอง ก็เขาก็ยังให้ทุนอยู่แล้วก็ไปเรียนพอไปเรียนปุ๊บก็ทำเหมือนกันกับมหาลัยแรกก็ทำให้ไม่จบอีกพอไม่จบปุ๊บพ่อแม่ยากจนไม่ได้มีเงินให้แล้วเวลาที่เขาใช้ในการเรียนก็ห้าปีห้าหกปีซึ่งไม่มีสักใบปริญญาไม่สามารถไปหางานได้ตรงเนี้ยมันเป็นปมที่ทำให้มาเริ่มต้นในเนื้อเรื่องว่า ทำไมเขาถึงไม่มีงานไม่มีปริญญาแล้วต้อง ออกไปหางาน ทุกอย่างผนวกแล้วก็เริ่มต้นที่จุดจุดนี้ที่ภาพยนตร์ครับที่ผู้ชายคนหนึ่งแล้วออกไปหางานเริ่มเริ่มต้นจากจุดนี้แหละครับ ครับแล้วเขาก็โชคดีไปเจอกับคนที่มีความรู้ทางด้านคณิตศาสตร์ใกล้เคียงกันกับที่ที่เขามีแล้วก็เป็นคนที่มีชื่อเสียงในยุคสมัยนั้นด้วยทำให้เขาได้รับการผลักดันแล้วก็ support ช่วยให้เขาอ่ะ สามารถเข้าไปถึงเคมบริดจ์ได้ครับอันนี้คือประวัติคร่าวๆก่อนที่จะมาเริ่มภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วก็คาบเกี่ยวกับส่วนที่ภาพยนตร์เล่าอีกนิดหน่อยครับผม ครับหลังจากที่พระเอกของเรามาถึงที่มหาวิทยาลัยเคมบริดจ์แล้วก็บังเอิญไปเจอกับอาจารย์ฮาร์ดี้ที่หน้ามหาวิทยาลัยพอดีอาจารย์ฮาร์ดี้ก็นำพาเขาไปเจอไปทำความรู้จักกับคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องที่น่าจะต้องรู้ต้องต้องรู้จักเพื่อจะมาทำวิจัยที่นี่โดยทางอาจารย์ลิตเทิลวูดก็ไปแนะนำให้รู้จักกับอาจารย์ฮาร์ดี้แล้วอาจารย์ฮาร์ดี้ก็นัดให้พรุ่งนี้มาเจอกันอีกทีหนึ่งเพื่อจะมาคุยกันเรื่องงานวิจัยหลังจากที่วันต่อมา พระเอกของเราก็เข้ามาพบเจออาจารย์ฮาร์ดี้กับอาจารย์ลิตเทิลวูดแล้วก็แนะนำตัวแล้วก็ชี้แจงจุดประสงค์คราวนี้ทางพระเอกของเราก็ได้เอาตำราเล่มหนึ่งส่งให้กับอาจารย์ฮาร์ดี้เพื่อจะอธิบายให้เห็นถึงทฤษฎีที่เขาทำมาแล้วก็เขียนรายละเอียดของการทำทฤษฎีนี้อย่างละเอียดในตำราเล่มนั้นก็ ถึงสร้างความตกใจให้กับทั้งอาจารย์ฮาร์ดี้และอาจารย์ลิตเทิลวูดเป็นอย่างมากอาจารย์ลิตเทิลวูดถึงกับอุทานขึ้นว่าโอ้ถ้าจะเขียนขนาดนี้ต้องใช้เวลาเป็นชาติเลยมั้งนี่แล้วพระเอกของเราก็โชว์ตำราเล่มสองขึ้นมาให้ดูว่าอาจจะเป็นสองชาติครับ หลังจากนั้นก็ตัดไปที่ฉากห้องอาหารก็มีการพูดคุยกันระหว่างอาจารย์ฮาร์ดี้กับอาจารย์คนอื่นเรื่องนักศึกษาใหม่คือคุณรามานุจันทร์เสร็จปุ๊บก็ตัดไปที่ฉากการรับประทานอาหารระหว่างคุณรามานุจันทร์พระเอกของเรากับนักศึกษาคนอื่นในเคมบริดจ์โดยตรงนี้ก็จะแสดงให้เห็นถึงว่าพระเอกของเราเป็นมังสวิรัติไม่ทานเนื้อสัตว์ คร่าวๆของ part นี้ก็ประมาณนี้ครับผม ก็หลักๆเหมือน part นี้ก็จะแสดงให้เห็นถึงความแตกต่างของวัฒนธรรมนะครับหลักๆแล้วก็แสดงให้เห็นถึงว่า พระเอกต้องปรับปรุง พัฒนาตัวเองมากแค่ไหนเพื่อให้สอดคล้องและเข้ากับวัฒนธรรมของที่นี่ได้เพราะว่าไม่ว่าจะด้วยปัจจัยหรือเหตุผลอะไรแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยพระเอกคือคนคนเดียวส่วนที่เนี่ยคือแผ่นดินใหญ่ยังไงซะเราก็ต้องปรับตัวเข้าหาแผ่นดินใหญ่ เข้าหาคนส่วนใหญ่ที่ที่นี่เป็น มันก็เลยเป็นสิ่งที่อธิบายว่าพระเอกต้องไปเจออะไรบ้างในการที่จะเข้ามาที่เคมบริดจ์ครับผม ครับหลังจากที่มีประเด็นเรื่องมังสวิรัติแล้ว กินข้าวร่วมโต๊ะกับคนอื่นไม่ได้เพราะว่าเขาใช้น้ำมันหมูทอด ก็ทุกอย่างก็ตัดมาที่ฉากต่อไปคราวนี้มันจะเป็นการที่พระเอกของเราไปนั่งคุยกับอาจารย์ฮาร์ดี้โดยมันจะเกิดการถกเถียงกันระหว่างความคิดสองขั้วระหว่างอาจารย์ฮาร์ดี้ที่เชื่อในหลักการเชื่อในเหตุและผลเชื่อในความเป็นจริงเชื่อใน logic กับ พระเอกของเราที่ศรัทธาในพระผู้เป็นเจ้า ศรัทธาในที่ไปที่มาของสมการเขามันต้องถูกแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่ถกเถียงกันมานานทางอาจารย์ฮาร์ดี้ก็พาเขาไปเดินดูหอสมุดของเคมบริดจ์แล้วก็พาไปดูหนังสือที่นิวตันได้เขียนเอาไว้ ในช่วงที่ยังมีชีวิตอยู่แล้วก็ได้อธิบายให้เห็นถึงความสำคัญว่าทำไมสมการต้องพิสูจน์เพราะว่าถ้าหากคิดมามันจะเป็นแค่ทฤษฎีมันจะไม่ได้รับความน่าเชื่อถือจะไม่มีคนยอมรับแล้วกว่าสิ่งนี้จะถูกพิสูจน์ได้ว่าจริงอ่ะคุณก็ตายไปนานแล้วถ้าคุณยังอยากได้รับความน่าเชื่อถือขณะที่ยังมีชีวิตอยู่คุณต้องพิสูจน์มันด้วยไม่ใช่แค่เขียนแค่ทฤษฎีอย่างเดียว อันนี้คือคร่าวๆภาพรวมของส่วนนี้ครับ มีอะไรเสริมไหมครับ
ถ้าถ้าให้มอง part เนี้ยตั้งแต่ ตั้งแต่ถูกแนะนำให้ให้ไปเรียนเพื่อปรับปรุง อ่าวิธีคิดแล้วก็ part ที่มาเขียนสูตรอยู่ในห้องอาจารย์ฮาร์ดี้แล้วก็อาจารย์พาไปลงสมุด ก็คือถ้าเรียงลำดับเลยคือโดนโดนดูถูกก่อน ว่าแบบตำแหน่งของคุณมันคือนักเรียนเนาะแล้วจะมา หักหน้าอาจารย์ได้ไงใช่ไหมแล้วก็แปลว่าถูกปฏิเสธตัวตนมาแล้วเราเป็นคนแบบเนี้ย เรา แค่อยากเสนอคณิตศาสตร์ในมุมที่เขาเข้าใจในมุมที่แบบ คำคำตอบมันออกมาเองเนี่ย จนต้องได้ไปนั่งคุยกับอาจารย์ว่าโอเคว่ามัน ผมอยากให้คุณทำงานวิจัยต่อไม่อยากให้คุณไปเข้าเรียนแล้วพิสูจน์สูตรของคุณซะเนี่ยถูกปรับแนวคิดแล้วว่า เอ่อมันจะไม่ได้จบแค่ใน กระดาษหรือความคิดของคุณอ่ะคุณต้องพิสูจน์ออกมาให้เห็นว่าจริงๆว่าสิ่งที่คุณเขียนมันถูกมันมีอะไรรองรับ แล้วก็อาจารย์ก็เติมแรงบันดาลใจในการพาไปดูห้องสมุดแล้วก็ เขาเรียกอะไรนะเกียรติยศสูงสุดคือการมีชื่ออยู่ใน ห้องสมุดนี้ใช่ไหม
เรื่องส่วนนี้ก็คร่าวๆก็มีประมาณนี้แหละก็เราเราเล่าถึงรายละเอียดว่าอืมทำไมทำไมทำไมเราต้องพิสูจน์ทำไมแค่คิดเฉยๆอ่ะมันยังไม่พอจริงๆมันก็ นักวิทยาศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่หลายๆคนที่ เป็นสายแบบ มโนไม่อยากเรียกว่ามโนเรียกอะไร เป็นสายทฤษฎีที่ไม่มีการพิสูจน์
ฉากต่อมานะครับ หลังจากที่ได้รับคำแนะนำจากทางอาจารย์ฮาร์ดี้แล้วเขาก็ไปเริ่มทำบทพิสูจน์ในทฤษฎีของตัวเอง แล้วก็ไปส่ง มันก็มีการแก้ไขอาจารย์ฮาร์ดี้ก็เอามาตรวจอย่างละเอียดวิเคราะห์จุดนั้นจุดนี้แล้วให้กลับไปแก้ไข หลังจากนั้นเขาก็พยายามทำมาอยู่สักพักหนึ่งเขาก็พยายามไปเล้าหรืออยากจะให้อาจารย์ฮาร์ดี้ตีพิมพ์ให้เขาแล้วในที่สุด อาจารย์ฮาร์ดี้ก็ตีพิมพ์ฉบับแรกให้เขา ก็กลายเป็น วิทยานิพนธ์ฉบับแรกของพระเอกของเราที่ได้รับการตีพิมพ์มันก็สร้างความดีใจให้กับให้กับพระเอกมาก คราวนี้ฉากก็จะตัดมาเรื่องการสนทนาระหว่างพระเอกกับเมียโดยการเขียนจดหมาย ตรงนี้ทำให้เราเห็นว่าแม่เขาพยายามซ่อนจดหมายของลูกสะใภ้ไม่ให้ส่งไปถึงพระเอกของเรา มีเพิ่มเติมไหม
เอ่อถ้าเพิ่มเติม part นี้มันเป็น part เกี่ยวกับการปรับตัวของ ของพระเอกละจะเห็นว่าโอเคถูกบอกให้ไปพิสูจน์สูตรก็โอเคก็จะเริ่มทำการไปเรียนในห้องก็โอเคตั้งใจเรียน จด ใช้วิธีการจดเหมือนเพื่อนไม่ ไม่พยายามทำตัวเด่นเกินกว่าอาจารย์คือเขาก็เริ่มปรับตัวอยู่กับสังคมได้แล้ว ทีนี้มันก็จะมีฉากย้อนไปที่บ้านเกิดก็จะเห็นโอเค คนที่ต้องปรับตัวคนหนึ่งก็คือแฟนแล้วก็ต้องปรับตัวกับการ ที่ไม่มีเขาอยู่ก็จะมีความโหยหาบางอย่างก็จะต้องมีการเขียนจดหมายตอบซึ่งกันและกัน ซึ่งก็จะถูกบล็อกโดย แม่ของพระเอกเองก็คือไม่ส่งจดหมายไปเพื่อ เพื่อจะให้พระเอกทำตาม เป้าหมายเดิมหรือเปล่า
หลังจากนั้นไม่นานก็มีประกาศเรื่องสงครามเข้ามาครับโดยสงครามเกิดที่เบลเยียมยังไม่มาถึงอังกฤษแต่ว่าผลกระทบมาถึงแน่นอนมันทำให้เกิดปัญหาเรื่องข้าวยากหมากแพงด้วยความที่ว่าเอกเป็นคนกินมังสวิรัติด้วยแล้วผักก็หายากก็ต้องส่งเข้าไป support สงครามทำให้ชีวิตเขาลำบากมากขึ้นบวกกับ ความเหยียดของคนในพื้นที่ที่ เขาเริ่มไม่โอเคที่มีมีคนอินเดียมาอยู่ในพื้นที่ก็เกิดการทำร้ายร่างกายทำให้เขาต้องได้รับบาดเจ็บ ด้วยปัญหาหลากหลายอย่างที่รุมเร้าเข้ามาในตัวพระเอกทำให้พระเอก ได้รับความกดดันจากหลายๆด้านว่าจะเป็นเมียไม่ตอบสงครามเข้าไม่มีให้กินถูกทำร้ายร่างกายแล้ว งานที่ทำบทพิสูจน์ก็ไม่ได้รับการตีพิมพ์สักทีนอกจากอาฉบับแรกนะครับหลังๆอาฉบับหลังๆก็ไม่สามารถตีพิมพ์ได้ด้วยหลายๆเหตุหลายๆปัจจัยด้วยความเคร่งด้วยความเงียบของอาจารย์ของ professor ของ professor ฮาร์ดีทำให้หลายๆอย่างมันรุมเร้าเข้ามาจนทำให้เขาแบบเป็นความเครียดที่สะสม ทำให้ทาง professor เริ่มปรับปรุงตัวเองแล้วก็ เริ่มเข้าใจทางลูกศิษย์ของตัวเองมากขึ้นเริ่มทำตัวให้ตัวเองดี ไม่อยากบอกว่าดีแต่ว่าปรับให้มันเข้ากันได้มากขึ้นอาจจะคนละครึ่งทางอะไรเงี้ยครับทำให้สถานการณ์ค่อยๆคลี่คลายลง ครับประมาณนี้ครับคร่าวๆ
อืมทีนี้รู้สึกอ่าแบ่ง part นี้อ่า part part นี้พูดง่ายๆน่าจะเป็น part ที่ผลกระทบมันเริ่มออกมาจาก สงครามก่อน สงคราม ทำให้เกิดอาหารขาดแคลนพระเอกเป็นคนกินมังสวิรัติหาอาหารยากปัญหาที่หนึ่ง ปัญหาที่สองคือจดหมายที่ถูกบล็อกจากแฟนเนี่ยแต่โอเคทำถูกบล็อกจากแม่เนี่ยทำให้จดหมายมาไม่ถึงทำให้โอเคกำลังใจในการทำงานก็อาจจะถดถอยไป ถูกคนในพื้นที่ที่โอเค มึงเป็นคนอินเดีย เข้ามาอยู่ในประเทศกูเนี่ยมาสบายๆอยู่ใน มหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ใช่ไหมมาเป็นมาเป็นคนทำวิจัยกูเป็นคนพื้นที่แท้ๆเป็นคนอังกฤษเนี่ยกูต้องไปออกรบเพื่อคนอย่างมึงเหรอก็เลยโดนอ่าวัยรุ่นแถวนั้นที่เป็นทหารกระทืบปัญหาโอเคโดน
อืม ใช่
โดนโดนอ่าทำร้ายร่างกาย อ่า สิ่งที่ตัวเองเขียนก็ยังไม่ถูกตีพิมพ์สักทีจนต้องโอเคเอาปัญหานี้ไปคุยกับอาจารย์อาจารย์ก็ถามถึงเรื่องการพิสูจน์อีก ซึ่งอาจารย์ก็จะโฟกัสไปที่ตัวงาน จนจนจนระเบิดออกมาโอเคว่าเหมือนไม่ได้ใส่ใจตัวก็เลยคือ เขาต้องการเพื่อนคนหนึ่งที่จะมารับรู้ปัญหาภายในของเขาบ้างว่าการกินกันอยู่ก็เป็นยังไงเอ่อภายในจิตใจก็เป็นยังไง อาจารย์ไม่ได้สังเกตเห็นแม้กระทั่งรอยช้ำบนใบหน้าของเขาเลย part นี้ก็เป็นเหมือน part แบบปลดปล่อย มันเกิดปัญหา ปัญหาตามมาแล้วก็ได้ปลดปล่อยกับเพื่อนร่วมงานก็ น่าจะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ดีขึ้นใน part ถัดไป
โอเคครับเดี๋ยวต่อไปเลยนะครับ หลังจากที่ความสัมพันธ์ระหว่าง professor ฮาร์ดี้กับพระเอกเริ่มดีขึ้นคราวนี้ทาง professor ทางอาจารย์เขาก็พยายามหาวิธีที่จะทำบทพิสูจน์ช่วยทำ หาหลักฐานที่จะมาพิสูจน์ความน่าเชื่อถือของทฤษฎีโดยเขาได้พาไปปรึกษากับพลตรีแมกนัสซึ่งเป็นหัวหน้าของภาควิชาคณิตศาสตร์ของมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ณเวลานั้นโดยพลตรีเขาก็ พลตรีแมกนัสเขาก็เป็นคนที่ anti อยู่ในใจอ่ะเขาก็ไม่ได้แบบยอมรับใครง่ายๆขนาดนั้นถึงขนาดต้องเพื่อให้ทุกอย่างเป็นไปได้ดีเขาต้องพาพระเอกของเราไปพิสูจน์ตัวต่อตัวเลยโดยหลังจากที่เดินเปิดประตูเข้าไปในห้องปุ๊บก็โดนลองภูมิก่อนเลยว่า square root ของ ห้าหมื่นแปดพันหกร้อยสามสิบเก้า เท่าไหร่พระเอกก็ตอบทันทีแบบฉับพลันว่าสองร้อยสี่สิบสองครับแต่ว่าพลตรีแมกนัสยังไม่พอใจก็ถามต่ออีกว่าเอาทศนิยมด้วยทศนิยมคืออะไรก็มาด้วยครับจุดห้าสี่เก้าศูนย์เก้าศูนย์ เอาเนี้ยทางอาจารย์ฮาร์ดี้เขาก็เลยบอกว่าเอาลองลองถามคืนดิถามพลตรีแมกนัสคืน ทางพระเอกของเราก็เลยถามคุณไปว่าเหมือนกันยกกำลังสองครับก็ square root เดียวกันแต่ยกกำลังสอง เอ้ยไม่ใช่เอาผลมายกกำลังสอง คราวนี้ทางพลตรีแมกนัสก็ตอบมาเลยว่า สามพันสี่ร้อยสามสิบแปดล้านห้าแสนสองหมื่นห้าแสนสามหมื่นสองพันสามร้อยยี่สิบเอ็ด คราวนี้ก็เกิดการยอมรับกันในระดับแรกว่าเอ๊ะโอเคมีความสามารถพอได้ เขาก็เลยอยากจะพิสูจน์ว่า คนเนี้ย จะเอาทฤษฎีเนี้ยมาใช้ได้จริงหรือเปล่าเขากำลังจะพิสูจน์ทฤษฎีอ่า particle ของพระเอกของเราด้วย การให้ไปใช้ทฤษฎีเนี้ยมาหาซิว่า particle ของสองร้อยคืออะไร particle ของในที่เนี้ยก็เหมือนกันแยกตัวประกอบของจำนวนเต็ม เช่นสมมุติหาตัวประกอบของสี่มีอะไรบ้างก็จะมีสี่ มีหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่ง มีสองบวกหนึ่งบวกหนึ่ง สองบวกสอง แล้วก็มีสามบวกหนึ่งทั้งหมดมีห้าตัวคราวเนี้ย ถ้าด้วยวิธีเดียวกันเนี่ยอยากรู้ว่าสองร้อยอ่ะมีตัวประกอบวิธีการที่จะบวกให้ได้สองร้อยอ่ะเป็นอะไรได้บ้าง แล้วหลังจากนั้นอ่ะ พระเอกก็ไปพิสูจน์ทฤษฎีบทของตัวเองแล้วก็เอากลับมาเทียบ กับคำตอบของพลตรีแมกนัสซึ่งผลก็พบว่า สาม จุดเก้า ล้านล้าน วิธี โดยคลาดเคลื่อนกันแค่ สามเปอร์เซ็นต์ ระหว่างตัวทฤษฎีของพระเอกของเรากับคำตอบของพลตรีแมกนัสซึ่งทำให้ได้รับการยอมรับว่า เป็น สมการที่ เข้าใกล้ความเป็นจริงมากที่สุดที่มีในยุคสมัยนั้นได้สำเร็จหลังจากนั้นทาง Professor Hardy ทางอาจารย์ฮาร์ดี้เราก็เสนอชื่อให้เขาเป็นนักวิจัยของเคมบริดจ์ โดย ท่ามกลาง แรงต่อต้านของหลายๆทางแม้ว่าจะมีพลตรีแมกนัสสนับสนุนก็ตามก็ทำให้ในครั้งเนี้ยเขาถูกปฏิเสธการเป็นนักวิจัยพร้อมทั้งกับเขาตรวจพบว่า เป็นวัณโรคในยุคแรกใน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 ระดับเริ่มต้น ทำให้ ร่างกายเขาเริ่มอ่อนแอลงแต่เขาก็ไม่กล้าที่จะเปิดเผยความจริงข้อนี้ให้กับ professor ของเขาได้รับทราบ ครับประมาณนี้ครับมีเพิ่มเติมไหมครับ
อ่า part นี้ก็จะพูดถึงว่าผลลัพธ์ของการแบบ เปิดใจให้กันแล้วคือเคลียร์ปัญหาทะเลาะกันแล้วแล้วก็ พยายามจะแก้ปัญหาไปด้วยไปด้วยกันระหว่างตัวพระเอกเองกับศาสตราจารย์ ก็คือจนจน โอเคได้ได้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้น อ่าได้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้นโอเคผลลัพธ์ออกมาแบบโอเคเป็นที่น่าประทับใจแล้วจะถูกเสนอชื่อบรรจุแต่ก็ถูกปฏิเสธก็คือแบบเป็น part ที่ โอเคสิ่งที่ทำมาเนี่ยได้ผลลัพธ์แล้ว ขั้นต่อไปก็คือการบรรจุ ก็ยังถูกปฏิเสธอีกซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับตัวผลงานแหละเกี่ยวกับชาติพันธุ์ชาติกำเนิดมากกว่า ดูต่อนะฮะ
เคยครับผม หลังจากที่ถูกปฏิเสธในการยื่นเสนอชื่อให้เป็นนักวิจัยในครั้งแรกทำให้แบบชีวิตค่อนข้างจะเลวร้ายเป็นขาลงเป็นอย่างมากไม่ว่าจะถูกถาโถมด้วยหลายๆอย่างทั้งจดหมายจากเมียทั้ง การทำงานวิจัยไปแล้วแล้วเสนอชื่อแล้วไม่ได้รับการยอมรับเป็นนักวิจัยบวกกับโรคที่เป็นที่เป็นวัณโรคในตอนนั้นกำเริบทำให้ชีวิตเหมือนไร้ทางออกเขาจึงตัดสินใจที่จะไปฆ่าตัวตายโดดให้รถไฟชนแต่ว่า โชคยังดีฟ้ายังเห็นใจสลบก่อนและยังไม่ได้โดด เขาก็เลย เอาตัวมารักษาอยู่โรงพยาบาลแล้วก็ Professor Hardy เขาก็เลยแบบรู้ว่าอ๋อเนี่ย ป่วยเว้ยเป็น วัณโรคแล้วก็สู้ชีวิตแล้วก็พยายามหลายๆอย่าง เพื่อจะให้ งานวิจัยอ่ะมันออกไปได้ แต่หลาย ๆ อย่างมาเขาเขาเข้าไปไม่ไหวคราวนี้มันก็ทำให้ professor เขาก็เห็นถึงความพยายามของลูกศิษย์เขาเขาก็เลยพยายามที่จะหาทางอื่นช่วยในหลาย ๆ ด้าน บวกกับ คนคนมันมีใจเขาก็แบบเขาก็เหมือนเหมือนยังมีอะไรที่ติดค้างอยู่เขาก็ยังพยายามที่จะแก้สมการให้มันดียิ่งขึ้น จนในที่สุดอ่ะเขาก็ปรับปรุงสมการจนมันจนมันดีดีจนเกือบจะสมบูรณ์แล้ว จากตอนแรกอ่ะที่เขาสมการที่เขาทำอ่ะมันมี gap อยู่ที่สามเปอร์เซ็นต์คราวเนี้ยเขาพัฒนาจน gap ของตัวเลขของสมการของเขาเหลือแค่ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ซึ่งมันใกล้มากจนแทบจะจนแทบจะสมบูรณ์อยู่แล้วศาสตราจารย์ฮาร์ดี้ก็เลยเอาอันเนี้ยไปเสนออีกรอบหนึ่งเพื่อให้เข้าเป็นนักวิจัยของแคมบริดจ์โดยรอบนี้ก็เหมือนตอนแรกก็จะได้รับการปฏิเสธจากภายในอยู่เนืองๆว่าคุณก็ส่งมาแล้วนี่มันจะมีอะไรแตกต่างกันล่ะคุณจะเอาอะไรมาเสนออีก แต่ว่าสมการที่มันดีขึ้นบวกกับความทุ่มเทบวกกับการที่เขาพยายามไปทาบทามหลายๆคนที่เขารู้จักให้เข้ามาเป็นหนึ่งในคนที่มีคะแนนในการตัดสินใจด้วยทำให้ผลลัพธ์ในครั้งนี้มันเปลี่ยนไปในที่สุดเขาก็ได้รับการยอมรับให้เป็นนักวิจัยของแคมบริดจ์ในที่สุดครับผมมีเพิ่มเติมไหมครับ
อ่า เพิ่มเติมอีกหน่อย คือ part ที่เป็นเป็น part แบบที่แทบจะจะถึงจุดต่ำสุดของของชีวิตของเขาแล้วแหละก็คือผิดหวัง แล้วก็มันเหมือนเครื่องรางประจำตัวเขานะเขาได้ได้เขาก็มีด้ายแดงที่ได้จากภรรยาไปตั้งแต่ตั้งแต่จดหมายฉบับแรกและหลังจากนั้นจดหมายก็ถูกแม่บล็อกจดหมายไม่ถูกส่งมาอีกเลย ตัวเขาได้หมดหวังถึงขั้นว่าทิ้งเหมือนเครื่องรางตัวนั้นไปแล้วด้ายแดงที่ได้มาจากภรรยาเขาเองแล้วก็ตัดสินใจจะฆ่าตัวตายแต่ว่ารอดมาได้ด้วยอะไรบางอย่างด้วยปาฏิหาริย์ด้วยอะไรก็ช่างแล้วกลับมาก็มาทำงานต่อ จน จนการช่วยเหลือของศาสตราจารย์นี่แหละนำเรื่องนี้ไปเสนออีกครั้งโดยการหาเพื่อนคนนู้นคนนี้ให้ให้แบบมายอมรับร่วมโหวตแล้วก็คำพูดของศาสตราจารย์เองและตอนสุดท้ายก็มีผลมากๆทำให้ทำให้โอเคสุดท้ายก็ได้บรรจุเป็นเป็นนักวิจัย แต่ว่าย้อนความมาหน่อยนึงคือคือในใน part นั้นจะมีฉากที่คุยกันระหว่างตัวพระเอกเองกับศาสตราจารย์ฮาร์ดี้เอ่อถ้าจะเป็นปลายของเรื่องแหละจะได้เห็นว่าตัวละครทั้งสองตัวเนี่ยเดินทางมาถึงจุดที่ว่า แตกต่างกันแต่ว่า แต่ว่าเข้าใจซึ่งกันและกันแล้วอะคือตัวของพระเอกเองเนี่ยมีเพียงแค่ความเชื่อสูตร ก็นึกขึ้นมาได้เองเชื่อว่าพระเจ้าให้มาศาสตราจารย์ด้วยความที่ว่ายังยึดมั่นในสิ่งที่ตัวเองเชื่อก็คือหลักวิทยาศาสตร์อยู่ดีก็คือสุดท้ายก็พูดประโยคยอมรับให้เรื่องที่ว่า คือจะให้เขาเชื่อในพระเจ้ามันมันก็ยังทำไม่ได้จริงๆเขาเขาเขาเลือกที่จะพูดว่าเขาเชื่อในตัวของตัวพระเอกมันเป็นการยอมรับไกลๆว่าโอเคเขาก็เขาก็เชื่อในพระเจ้าอยู่ แต่ด้วยด้วยเขาเรียกอะไรนะอุดมการณ์ของเขาเองเนี่ยทำให้เขาแบบ มันมันมันเป็นประโยคที่ยอมรับไปแล้ว แต่ว่าด้วยความที่อย่าหาคำไม่ลงเลย เออคือคือศาสตราจารย์ยอมรับไปแล้วแหละเรื่องพระเจ้าเรื่องที่มาของสูตรอะ อุดมการณ์ของนักวิทยาศาสตร์จะบอกว่ายอมรับพระเจ้ามันก็แปลกๆอยู่
คือ
ประโยคมันเลยออกมาแบบน่าสนใจ
อืมคือคือตรงเนี้ยศาสตราจารย์แกแกพูดประมาณว่าผมอะไม่เชื่อหรอกในพระเจ้าแต่ผมเชื่อในตัวคุณ
จ้าใช่ นั่นแหละซึ่งการเชื่อในตัวพระเอกก็คือการเชื่อในตัวพระเจ้า
อืมเป็นเนือง
อ่ะต่อไปเลยครับ
ๆอ่าเราเสริมเสริมนิดนึง feel มันก็ประมาณแบบว่า คือถึงที่ไปที่มาของสูตรอ่ะมันจะขัดกับ ความเชื่อหรือแนวคิดของเหล่านักวิทยาศาสตร์ในยุคนั้นแต่สิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้เลยคือสมการเนี้ย มันคือความจริงแล้วเขาก็พูดว่าจริงๆแล้วอ่ะ ทุกอย่าง บนโลกเนี้ยอ่าสูตรคณิตศาสตร์ทุกอย่างบนโลกเนี้ยมันมีอยู่แล้วในธรรมชาติแต่มันรอใครสักคนที่จะไปค้นหามัน และวันเนี้ยมันก็คือเขาคนนี้คือพระเอกของเราประมาณนี้ที่เขาพูดใน อ่าที่ประชุมของเหล่าคณะนักวิจัยของมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์เขาก็ใช้คำพูดประมาณนี้เพื่อโน้มน้าวแล้วก็เสริมเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเพิ่มเติมนิดนึงนะครับเนื่องจากอ่าพระเอกป่วยเป็นโรควัณโรคคราวนี้เราก็จะคิดว่าเอ๊ะวัณโรคทุกวันนี้มันรักษาได้ จากการที่ผมลองศึกษาข้อมูลก็พบว่าเหตุการณ์เนี้ย มันเกิดในสมัยช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่งมันก็ เป็นช่วงประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ในยุคสมัยนั้นยังไม่มียารักษาวัณโรคแบบจริงๆจังๆวิธีการรักษาวัณโรคในยุคนั้นก็คือรักษาตามอาการแล้วก็แบบพักผ่อนรับอากาศบริสุทธิ์อะไรเงี้ยยาปฏิชีวนะที่เอาไว้ฆ่าเชื้อเพื่อรักษาวัณโรคโดยจริงๆแล้วเพิ่งคิดค้นกันมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง มันเป็นเหตุผลว่าทำไม พระเอกเราถึงทนทุกข์ทรมานกับโรคนี้ อย่างแสนสาหัสแล้วก็ ถึงชีวิตในในเวลาต่อมาครับ ครับก็หลังจากที่เขาได้รับการยอมรับจาก ราชสภาแห่งอังกฤษ คณิตศาสตร์ราชสภาคณิตศาสตร์แห่งอังกฤษเขาก็ ถูกพาตัวไปเพื่อแต่งตั้งให้กลายเป็นนักวิจัย จากนั้นหลังจากที่ทุกอย่างราบรื่นไปแล้วเขาก็ขอเลือกที่จะกลับบ้านไปใช้ชีวิตอยู่กับภรรยาของเขา โดยที่เขาก็ยังป่วยด้วยวัณโรคอยู่เขาเนี่ยเขาก็ใช้ชีวิตกับภรรยาของเขาได้ประมาณหนึ่งปีแล้วก็เสียชีวิตด้วยสาเหตุจากโรควัณโรคตอนอายุสามสิบสองปี ก็เวลาทั้งหมดในชีวิตที่เขา ใช้ในการทำวิจัยอยู่ที่เคมบริดจ์ก็ประมาณห้าปีแล้วก็มีผลงานตีพิมพ์อีกมากมาย ก็ในช่วงสุดท้ายของชีวิตหลังจากที่เขาเสียไปแล้วทาง ศาสตราจารย์ฮาร์ดี้ก็ให้ ให้การยอมรับในตัวเขาเทียบเท่ากันกับนักวิทยาศาสตร์ผู้ยิ่งใหญ่หลายๆคนในชีวิตที่เขาได้พบเจอมาบวกกับ ผลงานมากมายที่เขาได้ทิ้งไว้ให้โดยช่วงตอนท้ายของเรื่องเขาก็ได้ทิ้งกิมมิคเล็กๆเรื่องตัวเลข หมายเลขรถที่เขาใช้ในการขับเออขึ้นเพื่อกลับไปขึ้นเรือเพื่อกลับไปอินเดียโดยเป็นรถหมายเลขหนึ่งเจ็ดสองสามคราวนี้เลขตัวนี้มันก็จะมีนัยยะทั้งทางด้านภาพยนตร์และนัยยะทางด้านคณิตศาสตร์ โดยนัยยะทางด้านคณิตศาสตร์มันก็จะเป็นตัวเลขที่สามตัวเลขที่น้อยที่สุดที่สามารถใช้กับสมการ a กำลังสามบวก b กำลังสามแล้วจะกลายเป็นตัวเลขตัวเลขหนึ่งที่น้อยที่สุดได้เดี๋ยวตรงนี้ผมจะแปะลิงก์เอ้ยแปะรูปไปให้เพื่อให้ดูว่าความหมายของสมการในตัวเลขหนึ่งเจ็ด สองเก้าคืออะไรกันแน่ โดยหลังจากที่เขาเสียชีวิตก็ยังมีทฤษฎีอีกมากมายที่เขาเขียนไว้ในตอนที่เขายังมีชีวิตอยู่ที่ยังไม่รับการพิสูจน์ก็รอให้คนรุ่นหลังมาพิสูจน์ทฤษฎีของเขาต่อไปแล้วก็หลายๆทฤษฎีที่เขาได้รับการพิสูจน์แล้วก็ มีบางส่วนที่ถูกนำไปวิจัยเพื่อใช้ในการคำนวณหลุมดำในปัจจุบันนี้ครับคร่าวๆมีเพิ่มเติมไหมครับ
มีเรื่องที่ดูง่ายกว่านี้ไหมครับ สรุปความรู้สึกอ่ะเออ หนังชีวประหนังชีวประวัติเนี่ยมัน มันยาก มันมันโอเคแค่ ตัดตัดทิ้งเรื่องโอเคเนื้อเรื่องจะเป็นยังไงนะแค่วิธีการนำเสนอของผู้กำกับหรือการแบ่ง part ตัวละครเนี่ย คือคือไม่รู้ว่าชีวประวัติจริงๆอ่ะมันเขาแบบมันขึ้นลงเป็นกราฟขนาดเหมือนว่าวาง pattern ได้ดีขนาดนี้ไหมว่า part แรกกูตัวละครเข้ามาเจอปัญหาเจอการเหยียด โอเค เอ่อถึงจุดหนึ่งโอเคเริ่มยอมรับได้รับการยอมรับผลลัพธ์กำลังจะมาดันมาเจอขึ้นลูกที่สองอีกเรื่องเรื่องชนชาติเราก็จำสุดท้ายกลายมีปัญหาทำให้ไม่ได้เป็นนักวิจัยจริงๆสุดท้ายป่วย แต่ก็โอ้จนถึงคิดว่าจะฆ่าตัวตายกลับมาได้ ทำงานวิจัยสำเร็จผลงานเป็นที่ยอมรับ ทำความฝันตัวเองเป็นจริงสุดท้ายก็ต้องเสียชีวิตเพราะโรควัณโรคคือกราฟชีวิตเนี่ยมันเหมาะกับการทำเป็นหนังสุดๆเลยซึ่งซึ่งแบบไม่รู้ว่าถูกแต่งเติมตรงไหนแต่ว่านำเสนอออกมาได้แบบโอเคชีวประวัติคนหนึ่งอ่ะ เออคือถือว่าเป็นหนังแหละหนังที่แบบแนะนำให้มาดูได้เออ ส่วนประกอบของหนังโอเคไม่ได้ดูจนรู้สึกน่าเบื่อขนาดนั้น คุณชอบคณิต ก็ก็จะไม่ชอบอยู่ดี <laughs> ก็คนชอบคณิตจะรู้สึกดีเพราะว่าถ้ารู้สึกผูกพันกับเรื่องตัวเลข
ความรู้สึกผมนะครับจริงๆหนังเรื่องนี้ผมเคยดูครั้งแรกน่าจะประมาณสัก มต้นมั้ง เด็กมากตอนนั้นแล้วไม่ไม่รู้จักแต่ว่าเป็นคนชอบชอบคณิตเป็นการส่วนตัวแต่ ก็ ชอบชอบพิเศษแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้เก่งมากนะไม่ได้ไม่ได้แบบชำนาญเป็นโปรขนาดนั้นแต่ว่าก็เออก็ก็มีความชื่นชอบส่วนตัวกับฟิสิกส์คราวนี้ไอ้สองอันนี้มันก็เลยแบบเหมือนผลักดันให้โน้มเหนี่ยวนำให้ผมมาสู่ภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วก็พอมาดูพอดูก็แบบ มันเหมือนเป็นแรงบันดาลใจเล็กๆอะสำหรับเด็กคนหนึ่งว่าเขาไม่มีอะไรเลยอะเขาเกิดมาแทบจะแทบจะจากศูนย์อะแต่เขาก็มาถึงจุดนี้ได้ ในในชีวิตของเขาโอเคเราเราก็ต้องเข้าใจในความเป็นจริงแบบว่าเขาก็ไม่ได้เดินมาด้วยตัวเองหรอกเนาะอ๋อโอเคเขามีความสามารถด้วยแหละแต่ว่ามันก็มีหลายคนที่ผลักดันให้เขามาถึงจุดจุดนี้ไม่ว่าจะเป็นหัวหน้างานเขาในช่วงในช่วงนั้นหรือว่าจะเป็นอาจารย์ฮาร์ดี้และใครหลายคนในชีวิตที่ที่นำพาเขามาสู่จุดนี้มันก็มันไม่ได้เกิดขึ้นแบบ เปล่าจากศูนย์ขนาดนั้นแต่ว่ามันก็แสดงให้เห็นว่าเราก็
เสมียนเสมียนเสมียน
อาเสมียนเสมียนโอเคมันก็แสดงให้เห็นว่า เราอะถ้าพยายามและทุ่มเทกับมันมากพอมันเป็นไปได้นะจุดที่เราอยากจะไปอะ ถ้าเราถ้าเราพยายามมากพอมันเป็นไปได้ที่เราจะไปถึงถึงสิ่งนั้นนะมันเกิดขึ้นได้อะไรประมาณนี้มันก็เป็นแรงบันดาลใจเล็กๆให้กับหลายๆคนแม้ว่าหนังเรื่องนี้มันจะ มันจะไม่ได้แบบเป็นอะไรที่แบบ คือถ้าเทียบกับความเป็นจริงอ่ะมันหลายอย่างมันก็ไม่ได้ตรงความเป็นจริงแบบเป๊ะขนาดนั้นคือคือหนังก็คือหนังนะเขาก็ไม่ต้องมีการปรับเปลี่ยนเพื่อให้อรรถรสมันเหมาะสมกับความเป็นหนัง แต่ว่าและเกือบทั้งหมดมันก็อ้างอิงมาจากความเป็นจริงแหละแต่ว่ามันไม่ได้เรียบเรียงมาสวยหรูขนาดนี้อันนี้มันก็ก็ด้วยความเป็นหนังอะเราเราก็ต้องเข้าใจอีกรูปแบบนึงว่ามันคือสื่อเพื่อการบันเทิงกับประวัติชีวิตจริงๆมันก็มันไม่ใช่สิ่งเดียวกันอันนี้ก็ต้องแบบแยกแยะแยกแยะได้แต่ว่าโอเคสิ่งที่มันตรงไปเป๊ะก็คือสูตรคณิตศาสตร์ที่ตรงแน่นอนไม่ว่าในหนังเนี่ยเอาสูตรคณิตศาสตร์สูตรแท้ๆเลยเอามาเขียน คือสูตรที่เขาเขียนจริงๆเลยเป๊ะๆเลยเอามาเขียนก็ ถ้าคนถ้าคนที่แบบมีความชื่นชอบคณิตศาสตร์เห็นก็จะรู้สึกแบบ ว้าวๆอะไรเล็กๆน้อยๆเป็นเป็นกิมมิคเล็กๆเล็กๆน้อยๆส่วนแม้ว่าคนที่ไม่ชอบคณิตศาสตร์หรือว่าไม่ไม่ค่อยเข้าใจทางด้านตัวเลขเลยอะตัวอรรถรสของหนังอะก็ก็ก็ใส่มาระดับหนึ่งถึงถึงถึงแม้ว่ามันจะไม่ดีมากไม่ได้เหมือนพวกหนังรักหรือหนังอะไรแบบที่เป็นที่เป็นหนังแบบเพียวๆอะแต่ว่ามันมันก็มีการใส่หลายๆอย่างที่ให้ความรู้สึกที่ดีเช่น เรื่องความรักระหว่างภรรยากับพระเอก ความสัมพันธ์ระหว่างพระเอกกับแม่ เรื่อง วัฒนธรรมเรื่องความแตกความต่างชั้นของประเทศที่เป็นเจ้าอาณานิคมกับประเทศที่เป็นประเทศในอาณานิคมเองอะไรเงี้ยหลายๆอย่างมันก็ถูกเอามาหลอมรวมกันให้กลายเป็นหนังเรื่องนึงแล้วก็รู้สึกว่าเออมันไหลไปด้วยกันแล้วรู้สึกว่ากลมกล่อมดี มันก็ตามความรู้สึกของแต่ละคนแต่ละคนก็อาจจะชอบไม่เหมือนกันครับก็ถือว่าผมเอามาแชร์แล้วกันว่าส่วนตัวก็จะแบบเอ่ออะไรประมาณนี้เรื่องต่อไปผมก็จะทรงคล้ายๆประมาณอย่างนี้แหละ
สุดสุดสุดท้ายครับ สุดสุดท้ายขอขอฝากไว้เลยที่คำคม
นึกไม่ออกว่าเอาเอาก่อนดิฟอร์ด
ฟังอยู่เหรอ ความพยายามอยู่ที่ไหนบอกผมด้วยนะครับผมตามหาอยู่
<laughs>
นี่เดี๋ยวคมคม หนังมันเครียดมาตลอดเวลาแล้วอะ
ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดติดตามติดตามช่องเรานะครับก็หวังว่าจะ
คำคม
ติดตามอย่างต่อเนื่องต่อไปในคลิปต่อไปของพวกเราเราก็จะพยายามทำให้มันดียิ่งขึ้นปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้นหวังว่าจะได้รับการตอบรับที่ดีจากทุกๆคน แล้วก็มากขึ้นเรื่อยๆนะครับผมผมก็คาดหวังจะเป็นอย่างนั้น